แล้วแต่ปิดไมค์อยู่ใช่ไหม
ฮัลโหล
แป๊บนึง ไหนว่าเห็นแล้วอยู่ไหนวะ
สวัสดีค่ะ FC ของ Love OK Click FM 96.75 MHz นะคะ วันนี้สบายๆพฤหัสบดีแล้วก็เป็นวันหยุดวันจักรีกันด้วยค่ะ จงจะพาคุณมาเที่ยวแล้วพามาช้อปปิ้งที่นี่เลยนะคะโกดังยูฟูกุคำเที่ยงนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์นี้หากันได้ง่ายๆ ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวค่ะ ว่าแต่พามาช้อปปิ้งในวันหยุดกันแบบนี้ แล้วมาที่นี่มีความพิเศษอะไรเดี๋ยวตามจุ้งเข้าไปข้างในกันเลย ด่วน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  มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ จุ้งจะพามาดูที่ร้านร้านนี้ จุ้งเจอร้านร้านนี้ปั๊บโอ้โห ตาโตเท่าไข่ห่านเลยทีเดียว ว่ากันว่านะคะ สัญลักษณ์ของร้านก็คือนกฮูกตาโตแต่ตาจุ้งอะโตกว่านะคะ โอ้ ว้าว นี่คือชุดแต่งงาน ชุดที่พร้อมจะเข้าโบสถ์แต่จุ้งยังไม่บอกคุณตอนนี้ค่ะมาก่อน <laughs> มาก่อนเลยนะคะ มาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราจะเจอกันกับชุดนะคะที่เดี๋ยวก่อนไหนๆก็หน้าร้อนแล้วเนาะแวะนิดนึงก็แล้วกันค่ะตากล้องขานะคะ แบบโดนอกโดนใจมากๆ เดี๋ยวให้ดูแบบเบาๆกันก่อนนะสำหรับ 3 ตัวที่จุ้งแบบเลือกไว้นี้แบบ Victoria's Secret นะคะ ขอบอก 5 4 3 2 นี่ ปิ้งปองนะคะ ใครต้องการปีกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที <laughs> สวยมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบิกินี่นะคะ หรือว่าชุดว่ายน้ำของทั้งเด็กแล้วก็ของทั้งผู้ใหญ่เลยทีเดียว ห้อยเป็นตับกันอยู่แบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าราคาเบามากที่สำคัญคือหลักร้อยเท่านั้นนะคะ หลักร้อยเท่านั้นจริง ๆ และนี่คือให้คุณได้เลือกสรรกันแบบโอ้โห หลายราวเลยทีเดียว และที่ยังไม่มีมาโชว์อีกเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ และด้านหลังของจุ้งนี้นะคะนั่นก็คือชุดราตรีสวยๆ ใครที่ปวดเศียรเวียนเกล้าว่าจะนะคะ ออกงานกันทีนึงไปหาร้านเช่าเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมันมีชุดอยู่แค่นี้ สีก็มีอยู่แค่นี้เลือกไม่ได้ แต่ที่นี่กำลังจะบอกว่า ว้าว ชุดราตรีสีแดงนะคะ นี่คือที่จุ้งเล็งไว้นะจริงๆแล้วมีเยอะมากกว่านี้ และที่แบบชอบมากอะนะคะ ขอบอกนี่นะคะ และที่สำคัญก็คือที่ถูกใจมากที่สุดนะคะ ที่นี่มีให้เลือกหลายไซส์ เพราะฉะนั้นใครที่ plus size เหมือนจุ้งเนี่ยเข้าไปร้านเช่าทีไรทำไมเอวเล็กแค่นี้หงุดหงิดค่ะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ไซส์จุ้งเลยค่ะ XL นะคะ ลดลงมานิดนึงก็จะเป็นแบบไซส์ L ไซส์ M M สองราวเลยนะขอบอกเลยจุ้งจะแบบใส่ให้ได้มีน้องๆทีมงานของจุ้งได้แบบเลือกชุดมาโชว์ว่าหนูชอบเท่านั้นนะคะแล้วก็มีไซส์ S และที่สำคัญก็คือนะคะกำลังจะบอกว่าชุดเด็กๆเราก็มีนะคะเด็กๆเลยนะคะนี่เยอะมากเลยและเน้นย้ำว่านี่คือชุดราตรีเด็กนะคะกล้องแพลนตามแล้วเรียบร้อยอ่ะ ต้องบอกว่า ถ้าเห็นกันในไลฟ์ตอนนี้เนี่ยอาจจะแบบ ยังไงเนี่ยแล้วราคาพูดถึงชุดราตรีทีนึงเนี่ยราคาแบบจะต้องแบบโหจัดหนักแน่ๆแล้วจุ้งขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าหลักร้อยค่ะหลักร้อย หลักร้อยไม่พอหลักสิบเราก็จัดนะคะนี่ให้ดูตัวเลขข้างบนเลยชัดๆ39 บาท3ตัวร้อย39 บาท3ตัวร้อยที่นี่เนี่ยนะคะเป็นสินค้านำเข้าค่ะเป็นสินค้าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นนำเข้าราคาสบายกระเป๋าจริงๆเลยนะคะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะเอาล่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะใครที่ทำงานกลางคืนอยู่เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะทำงานแบบนักร้องใครที่แบบ แบกกีตาร์ไปแล้วคืนนี้จะต้องร้องเพลงนะคะความเป็นแฟชั่นแล้วก็ความเป็นศิลปินต้องจัดให้เลยค่ะแบบนี้ สีสันไม่เฉพาะสีสันถึงแม้จะเป็นสีทึมๆแต่คุณจะโดดเด่นอยู่ในความทึบๆนั้นดูความวิบวับค่ะคุณขานะคะเพราะฉะนั้นใครที่มาชมไลฟ์กับจุ้งแล้ววันนี้เนี่ยเห็นแล้วถูกอกถูกใจนะคะ ต้องบอกว่าพิกัดปักหมุดกันเอาไว้เลยเดี๋ยวจุ้งจะมีนะคะน้องทีมงานของโกดังยูฟูกุนะคะมาบอกให้และที่สำคัญนะคะวันนี้วันหยุดเริ่มต้นวันจักรีวันนี้จนถึงวันที่10เมษายนก่อนสงกรานต์นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษแต่จะพิเศษแค่ไหนอย่างไรเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวจุ้งจัดให้นะคะแต่ที่แน่ๆขอแวะช็อปก่อนได้ไหมนะคะแหมมีกางเกงถูกใจอยู่ตรงนี้นะคะนอกเหนือจากจะมีกางเกงใส่ลำลองสบายๆกันแล้วฝั่งนี้นะคะมีสูทค่ะเน้นย้ำว่าเป็นเสื้อสูทเลยเน้นๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีไหนๆจัดให้คุณจะทำงานไหนออกงานไหนนะคะคุณไซส์ไหนมากันได้เลยค่ะใครที่กังวลว่าจุ้งเสื้อผ้ามันก็มีแต่ S กับ M แหละนะคะแต่เมื่อกี้จุ้งลองแล้วเรียบร้อย plus size XL อย่างจุ้งก็มีนะคะคุณขานี่คือสิ่งที่เลือกสรรให้และโกดังยูฟุกุจัดให้นะคะเจ้าของร้านค่ะได้บอกเล่า90กันมาว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้ร้านนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักและอยากให้เข้ามากันเยอะๆใครที่กังวลว่าโอ้เลือกชุดไม่ได้ธีมสีก็มีอยู่แบบแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองจะทำยังไงกันดีเนาะมาที่ร้านนี้เถอะนะคะนี่เป็นเพียงแค่ตัวโชว์เน้นย้ำนี่เป็นเพียงแค่ตัวโชว์เท่านั้นอย่างที่บอกเราคือโกดังนะคะเพราะฉะนั้นก็มีสินค้ามากมายกันอย่างแน่นอนอุ้ยอบอุ่นนะคะและเรามีพนักงานให้ดูแลเราเสมอๆเลยทีเดียวค่ะเห็นไหมถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆที่จุ้งบอกตอนนี้แต่เดี๋ยวในอนาคตนะคะจุ้งจะหอบทุกชุดค่ะและเดี๋ยวจะไปไลฟ์ขายกันให้ดูว่ามีอะไรกันบ้าง นี่คือเรื่องราวดีๆนะคะเอาล่ะไปถึงไคลแม็กซ์ของจุ้งกันดีกว่านะคะว่ากันด้วยเรื่องราวของผู้หญิงและก็เสียงระฆัง ต้องมีกรี๊ดนิดนึงอ่ะขอสะบัดบ๊อบนิดนึงกันแล้วกันนะคะ นี่คือความงดงามนะคะใครที่กำลัง จะแต่งงานแล้วจะทำยังไงกันดีดีไซน์ไหนดีเนาะนะคะนี่คุณขามาเลือกกันได้เลยค่ะเมื่อวานนี้จุ้งแบบถูกอกถูกใจอยู่ชุดหนึ่งขอบอกจริงๆเลยนะ คุณขาอาจจะหนักนิดนึงนะ4 3 2ด้วยความชุดแต่งงานอะนะคะขอบคุณค่ะนี่บอก แล้วก็จุ้งใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งอ่ะจะต้องได้สวมชุดแบบนี้และที่สำคัญนั้นก็คือเป็นชุดที่จุ้งสามารถใส่ได้อะแล้วก็ทำให้แบบ plus size อย่างจุ้งอ่ะเซ็กซี่ได้แล้วความงดงามนะคะของเจ้าสาวเนี่ยนะคะในวันพิเศษจะต้อง perfect ที่สุดเลยที่ขอบคุณมากค่ะและที่สำคัญนะ ไม่ต้องจ่ายเยอะ ที่จุ้งถืออยู่เนี่ย790อ่ะ คิดดูคนขานะคะเพราะฉะนั้นความงดงามไม่ได้อยู่ที่แบบคุณค่าของราคา
790 นี่คือ ซื้อขาดหรือว่าเช่าคะ
ซื้อค่ะเธอเป็นเจ้าของแล้วเราจะแบบทุกครั้งที่เราแบบเปิดตู้เสร็จแล้วปั๊บนี่คือวันพิเศษของเราอะค่ะน้อง ขอเถอะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดอะไรมากค่ะเจ้าสาวคะมันไม่ได้อยู่ที่มูลค่าราคาแต่มันอยู่ที่ความพึงพอใจแล้วเวลาใส่แล้วแบบแหมฉันใส่สบายอะนะคะนี่คือไคลแม็กซ์ของร้านเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญชุดต่างๆเหล่านี้เรานำเข้ามาในราคาที่ดีมากๆเลยนะคะคือโกดังยูฟุกุคำเที่ยงและจุงอาจจะรู้ข้อมูลไม่มากค่ะแต่ว่าเรามีนะคะผู้เชี่ยวชาญของร้านถ้ามาร้านนี้ปั๊บจ้าเอ๋น้องคนนี้เลยทีเดียวขอเชิญน้องสาวเข้ากล้องเลยกันละกันค่ะแนะนำตัวกับแฟนคลับของ Love for Click กันนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะกล้วยนะคะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการค่ะแล้วก็ในเวลาที่มาพบเจอมาร้านที่เนี่ยค่ะก็จะเจอกล้วยอยู่ที่เคาน์เตอร์เลยค่ะ
ถ้าวันไหนไม่เจอกล้วยแสดงว่ากล้วยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ <laughs> ประมาณนั้นกันไปนะคะล้อเล่นค่ะมาเจอน้องกล้วยได้ที่นี่นะคะน้องกล้วยก็จะคอยดูแลนะคะบอกให้ว่าชุดประมาณไหนหรือว่าคุณต้องการแบบไหนอย่างไรคือมาดูเสร็จแล้วปั๊บน้องกล้วยคะแบบชุดนี้มันแบบ
ค่ะ
ตัวใหญ่ไปนิดนึงพี่จุ้งสามารถแบบเอาเข้าให้มันพอดีตัวได้ไหมคะ
ได้ค่ะเรามีช่างตัดเย็บให้ค่ะใช่
นี่คือความพิเศษคุณคะมาก่อนจองก่อนจะเย็บเข้าเอาใส่ให้แบบเปรี้ยขนาดไหนเรามีช่างจัดให้ด้วยนะคือบางทีอยากความพอดี S M L L X L อ่ะมันไม่ได้แค่นั้นเพราะว่าอย่างหุ่นจุ้งอ่ะนางแบบวิกตอเรียซีเคร็ตยังอายแต่มันก็ต้องมีอะค่ะแบบรักแร้ปลิ้นมั่งนะคะเอวปลิ้นมั่งอะไรเงี้ยมันจะต้องแบบมีตัดเย็บให้เข้ารูปเข้ารอยเพราะว่าชุดราตรีต้องใส่เป๊ะๆเรามีช่างดูแลให้
มีค่ะดูแลให้เลยค่ะ
เลิศมากเลยทีเดียวค่ะและที่สำคัญค่ะน้องกล้วยบอกว่าอาจจะเดินทางมาลำบากกันนิดนึงเราสามารถซื้อผ่านออนไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะเรามีหน้าเพจของเราเลยค่ะก็คือ search ได้เลยค่ะเพจชื่อโกดังยูฟูกุคำเที่ยงเลยค่ะ
ภาษาไทยพิมพ์ง่ายๆเลยนะคะและถ้าเกิดว่าเห็นโลโก้นกฮูกตาโตๆเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยมากันได้เลยทีเดียวแล้วก็สามารถซื้อทางเพจได้ด้วยนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆโอ้ว่าแต่มีโปรโมชั่นค่ะวันนี้เริ่มต้นแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือโปรโมชั่นของเรานะคะก็คือเสื้อแฟชั่นค่ะ
ค่ะ
ราคา39บาทซื้อ6ตัวนะคะ แถม3ค่ะ
ซื้อ 6 แถม 3 ปกติ 3 ตัวร้อยอยู่เลยได้ซื้อ 6 ยังแถม 3 อีกนะคะคุณคนขานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ยาวไปจนถึงแบบไหนต่อไหนคะหรือว่าถึงเฉพาะแค่วันที่ 10 อย่างเดียว
อ่าวันที่10ค่ะโปรโมใช่ค่ะ
ถึงวันที่ 10 นี้เท่านั้นนะ3 ตัวร้อยซื้อ
ใช่ค่ะ
6 แถม 3 ราคาเบาหลัก 10 เท่านั้นเองค่ะช็อปกันไปแบบกระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางมาด้วยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวคนจะไม่พอใส่ค่ะนะคะแล้วนอกเหนือจากนี้แล้วค่ะ
ก็คือจะมีกางเกงแฟชั่นเหมือนกันค่ะราคา99บาทซื้อ2แถม1ค่ะ
กางเกงแฟชั่นซื้อ 2 แถม 1เมื่อกี้จุ้งเลงแล้วค่ะนะคะ สีดำพื้นสีดำลายหัวใจนะคะ ใส่แล้วพริ้วนะคะ
นะ
มีไหมคะ
มีค่ะแล้วก็เราก็จะแถมตัวนี้เลยค่ะก็จะเป็นเซรั่มมาร์กหน้านะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำแร่สำหรับผิวแพ้แมสค่ะแล้วก็ผดผื่นที่เกิดจากแมสนี้ค่ะตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะ
มีค่ะ จ้า ว้าวสุดยอดเลยที่สำคัญเนี่ยนะคะเจ้าน้ำแร่ร้อนๆแบบนี้นะเปรี้ยงฉีดเลยค่ะพ่นเข้ามาในออฟฟิศปั๊บรีบพ่นจะทำให้หน้าของคุณเบาสบายมากยิ่งขึ้นไม่ขายแถมอย่างเดียวค่ะเฉพาะวันที่
แถมค่ะ 6 ถึง 10
6 ถึง 10 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะที่นี่ร้านโกดังยูฟูกุคำเที่ยงนั่นเองค่ะหลังจากนี้รับทราบเรื่องราวแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบมานะคะวันนี้เริ่มแล้วค่ะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะน้องกล้วย
ค่ะ อ่าเปิด10โมงถึง5โมงเย็นค่ะ
10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นปั๊บมาถึงปั๊บไม่ต้องกดออดน้องกล้วยอยู่นะต้องบอกแบบนี้เลยนะ
ตะโกนมาเลย
<laughs> ตะโกนได้เลย
น้องกล้วยกำลังแบบสุมาเจ้ากำลังนี่เสนอกันว่าลืนเข้าอย่ามาตันลืนนะต้องหล่นออกมาแล้วนะ
<laughs>
พร้อมดูแลคุณลูกค้าทุกท่านกันเลย 10 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ
ค่ะ
หยุดวันอาทิตย์
อยู่ว่าที่กับนักขัตฤกษ์
นักขัตฤกษ์นั่นหมายความว่า 12 13 นี้ bye bye แล้วนะคะคุณแต่ว่าวันอื่นๆก็ยังคงโอเคกันอยู่นะคะ
แต่วันนี้เราเปิดนะคะวันหยุดแต่เราเปิด
นักขัตฤกษ์แต่ว่าวันโปรเน้นย้ำว่าวันโปรวันนี้วันเริ่มเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นใครชมไลฟ์กันอยู่นะคะรีบมากันเลยใครที่แบบอ้าวไม่ทันจะทำยังไงดีละเนี่ยนะคะก็สามารถมาวันที่ 7 8 9 10 ได้เลยนะคะ
ในเพจบอกว่าเดี๋ยวต้องมาตำให้ได้เลย เพราะว่า
เนี่ยต้องมา
จะมาให้ทันโปรซื้อ 6แถม
ให้ทันโปร
ได้ค่ะ
3
ซื้อ 6 แถม 3คุณคะดิฉันจะไปช้อปปิ้งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้รีบมาค่ะนะคะน้องๆนี่เขาโกยใส่กระเป๋ากันเยอะแล้วดิฉันยังไม่มีสักชิ้นเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขอบคุณน้องกล้วยมากๆเลย
ใช่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ทีเดียวนะคะขอบคุณมากเลยค่ะส่วนของแฟนคลับ Love Focus Click นะคะเห็นนะคะไลฟ์นี้เรียบร้อยแล้วอย่าลืมนะคะร้านโกดังไม่ต้องร้านเลยต้องใช้คำว่าโกดังร้านอะดูเล็กนะคะโกดังใหญ่มากนะคะเสื้อผ้าเยอะมีให้เลือกเยอะจริงๆโกดังยูฟูกุคำเที่ยงนะคะน้องกล้วยค่ะขอแบบหมายเลขโทรศัพท์สักนิดนึงได้ไหมคะเผื่อว่า
ได้ค่ะ
จะตะโกนมาได้เลยค่ะ
0991090111ค่ะ
0991090111 นะคะสุดยอดเลยทีเดียวค่ะวันนี้จุ้งจ้า Love Focus Click และน้องทีมงานขออนุญาตไปช้อปปิ้งกันก่อนพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าต่อไปไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะฮัลโหล